แกจะไปทางไหน แกจะทำอะไร ไปไหนไปกันเพื่อนจ๋า เพราะแกเกิดมาชาตินี้ เพื่อเป็นเพื่อนกับฉัน
บางส่วนของชีวิตที่ใครลิขิตมา หรือเพียงแค่โชคชะตาที่เรากำหนดเอง เกิดมาเพื่อเป็นของแท้ที่ยาวนานยิ่งยืนยง หรือเพียงแค่ลมพัดผ่านมาผ่านไปดังของเทียมที่รอวันพัง ความทรงจำในวัยเยาว์ที่ยิ่งนานวันยิ่งเลือนหาย ร่วมค้นหาความลับที่ไม่ลับที่มีตัวตนในโลกใบนี้ใน เพื่อเอ็น
ที่คอยสอนสั่งเวลาที่เราพลาดพลั้งและทำอะไรผิดไป เป็น call center รับสายเวลาที่อยากระบายจะเรื่องอะไรก็ฟัง เป็นหมอที่คอยป้อนยาเมื่อเพื่อนเราเจ็บปวดมาจะคอยดูแลทุกที เป็น ATM เคลื่อนที่เมื่อเพื่อนสตางค์ไม่มีจะเอาเท่าไหร่ว่ามา เป็นรถโดยสารช่วยขับเวลาที่เราเมาพับสลบในผับคอยหาม เป็นตำรวจที่คอยซักถามเวลาที่เราเริ่มหาไม่ทราบกับใครเขามา นี่แหละคือคำว่าเพื่อน เอะอะอะไรก็เพื่อน เดินนานกี่ปีกี่เดือน ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อย่างนี้ จะมีใครดีกว่าเพื่อน จริงใจไม่มีใครเหมือน นิยามของคำว่าเพื่อน มากมายบรรยายไม่หมด สวัสดีครับคุณบุ้ยครับ นิยามของคำว่าเพื่อนนะครับสามคำ ขอถามหน่อย
เพื่อน
ครับ
กู ชอบเรา
เฮ้ย ให้เวลาคิดให้เวลาคิดใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ชอบ
นี่แหละคือคำว่าเพื่อนเอะอะอะไรก็เพื่อน เดินนานกี่ปีกี่เดือน ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่อย่างนี้
เพื่อเอ็น
จะมีใครดีกว่าเพื่อน จริงใจไม่มีใครเหมือน นิยามของคำว่าเพื่อน มากมายบรรยายไม่หมด อ๋อขอถามคุณบุ้ยนะครับว่า นิยามของคำว่าเพื่อนสามคำครับ
กูรักมึง
อะไรนะฮะ
กูรักมึง
โอเคครับ